เก็บกันไปทีละนัดครับทีละ3แต้ม3แต้ม3แต้มครับเกมนี้ครับเราก็เจอลีดในบ้านของเรานะครับแล้วก็ชนะไปด้วยสกอร์4-1ครับซึ่งก็ต้องบอกว่ามีรายละเอียดในเกมอยู่พอสมควรเลยนะครับและที่เมืองไทยเราก็มีจัดงานดูบอลด้วยกันด้วยนะครับคลิปนี้เดี๋ยวมาคุยหลังเกมเกมนี้กันหน่อยครับอาร์เซนอลเปิดบ้านถล่มลีดไป4-1ครับ
สนับสนุนโดย รถยนต์ Suzuki Swift GL Next Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้น เร้าใจเกินพิกัด พบกันได้แล้ววันนี้ที่งาน Bangkok International Motor Show 2023 Impact Challenger 2 เมืองทองธานี และที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์สนะครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันหน่อยครับโดยเฉพาะแฟนเดอะกันเนอร์สนะครับแฟนอาร์เซนอลนั่นเองนะครับวันนี้ครับอยากจะชวนทุกคนคุยหลังเกมครับเกมที่อาร์เซนอลเปิดเอมิเรตสเตเดียมเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดครับทีมยุงทองครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับอาร์เซนอลก็ชนะไปด้วยสกอร์4-1ครับเรียกว่ามี รายละเอียดพอสมควรเลยกาเบรียลเชซุสกลับมายิงได้แล้วทอสซาแอสซิสอีกแล้วนะครับแล้วเรื่องอัปเดตอาการบาดเจ็บต่างๆนานาด้วยนะครับเดี๋ยวมาคุยกันหน่อยนะครับแล้วก็หลังเกมนะครับมีบทสัมภาษณ์นะครับหลายคนมาพูดคุยกันด้วยนะครับแล้วก็บรรยากาศนะครับในเมืองไทยก็มีนะครับสำหรับใครที่พลาดไม่ได้ไปดูฟุตบอลด้วยกันกับเราที่มาลดีฟนะครับที่เราจัดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวผมมีบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาฝากกันด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับฝากทุกคนกดติดตามพวกเราให้ครบทุกช่องทางก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับใครที่แบบเฮ้ยพี่เก่งอยากไปดูบอลกับพี่เก่งอีกอะนะฮะหรือว่าเอ้ยผมยังไม่เคยไปเลยนะฮะไปดูบรรยากาศแล้วอยากไปจังเลยนะครับเดี๋ยวผมขึ้น LINE แอดไว้ตรงนี้นะครับสแกน QR Code หรือว่าจะพิมพ์ LINE แอดของคุยกันเนอร์เอาไว้ก็ได้นะครับเดี๋ยวมีจัดงานอีกเมื่อไหร่นะครับเราจะจองกันผ่านตรงนี้นะครับแล้วก็เราจะสื่อสารผ่านกันตรงนี้นะครับจะได้ไม่พลาดกันนะมาดูรายละเอียดของเกมกันก่อนดีกว่านะครับเริ่มต้นกันที่ line up 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับอาร์เซนอลเนี่ยก่อนเกมเนี่ยตอนช่วงวอร์มเนี่ยมีรายงานมาว่าทางด้านของเบนจามินไวท์เนี่ยเกือบไม่ได้ลงนะมีอาการบาดเจ็บก่อนที่จะเริ่มต้นเกมนะครับแต่สุดท้ายก็ได้ลงเล่นเป็นปกตินะครับทำให้ line up ของเราครับยังคงเป็น shape เดิมนะครับผู้รักษาประตูเป็นอารอนแรมสเดลครับกองหลัง4คนครับเบนจามินไวท์ยืนขวาโอเล็กเซนเดอร์ยิงซินเชนโกยืนซ้ายนะครับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับร็อบโฮลดิ้งจับคู่กับเกรเบียลมากาเยสครับกองกลางครับนำทัพมาโดยพี่หมึกครับโทมัสปาเต้ครับแล้วก็มีกรนิชชาก้ากับมาตินโอเดกาครับแนวรุกของเรามีปรับเปลี่ยนเล็กน้อยครับกาเบรียลเชซุสกลับมาเป็นตัวจริงแล้วนะครับมีทางด้านของกาเบรียลเมติเนลลี่ยืนเป็นปีกซ้ายแล้วก็ปีกขวาเปลี่ยนครับไม่ใช้ บูกโยซาก้าครับใช้ลีเทโนทอสซานั่นเองครับถือว่าเป็น line-up ที่ฟิตพร้อมสมบูรณ์และก็มีสำรองที่เรียกว่าเป็นขุมกำลังที่เติมมาแล้วก็แน่นแน่นอนนะครับส่วนทีมเยือนครับลีดยูไนเต็ดครับมาในระบบเดียวกันเลยนะครับนั่นก็คือ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูเป็นแมทธิเยครับแล้วก็กองหลัง 4 คนครับลุคเออร์ลิงนะครับเป็นกัปตันทีมนะคนนี้เคยเป็นอดีตดาวรุ่งของอาร์เซนอลด้วยนะครับฝั่งซ้ายใช้จูเนียร์ฟิปโป้ครับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟใช้โรบินคอกจับคู่กับสตรานั่นเองครับกองกลางครับใช้ทางด้านของคริสเตนเซนครับ แล้วก็มาร์คโลชาแจ็คแฮริสันครับแนวรุก 3 คนครับใช้ทางด้านของซัมเมอร์วิลครับซัมเมอร์วิลนี่จี๊ดจ๊าดมากนะครับ แล้วก็มีปีกขวาเป็นหลุยส์ซินิสเทล่าครับกองหน้าตัวเป้าใช้อารอนสันนั่นเองครับวันนี้แพทริกแบนฟอร์ดเป็นแค่ตัวสำรองเท่านั้นนะครับก็เริ่มต้นขึ้นมาครับเร้าใจสุดๆครับเพราะว่าลีดเกือบได้ประตูอยู่หลายครั้งหลายคราเลยครับไม่กี่อึดใจครับนะฮะจะนึกว่าเดจาวูเกมบอลมัดแล้วครับลีดขึ้นมาชุดแรกเนี่ยมาทางฝั่งซ้ายของเราครับเจาะทางด้านซินเชนโก้ครับแล้วเจาะได้ซะด้วยนะครับสุดท้ายบอลมันมาเข้าทางปืนของคริสเตนเซนครับยิงเต็มข้อเลยนะครับดีที่ทางด้านของแรมสเดลเซฟไว้ได้นะครับซึ่งถือว่าเป็นเซฟสำคัญเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นลีดก็ขึ้นมาวูบวาบวูบวาบอีกหลายครั้งครับโดยเฉพาะซัมเมอร์วิลครับแหมไอ้ปีกตัวจี๊ดคนนี้เนี่ยมันจี๊ดจริงๆนะขึ้นมาแต่ละทีเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยเรียกว่าปั่นป่วนเลยทีเดียวนะครับมีจังหวะยิง หลายครั้งมีจังหวะหนึ่งที่แปเน้นๆนะครับแต่ว่าแรมสเดลก็พุ่งตัวปัดเอาไว้ได้นะครับนอนเซฟไว้ได้อย่างงดงามนะครับแต่ว่าเมื่อทำไม่ได้ครับอาร์เซนอลลงโทษทันทีครับเป็นจังหวะแรกนะครับกาเบรียลเชซุสครับไปโดนทำฟาวล์โดยท่านคุณลุงเออร์ลิงครับนะไปโดนทำฟาวล์จังหวะนี้เนี่ยต้องบอกว่ากลายเป็นลูกจุดโทษทันทีครับเพราะว่าขาของเขาเนี่ยไปสะกิดเข่าครับชัดเจนครับนะฮะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ตั้งใจทำฟาวล์เพื่อตัดเกมนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันเมื่อขามันไปขัดเข่ามันก็ต้องเป็นลูกฟาวล์ครับแล้วก็เป็นกาเบรียลเชซุสครับลุกขึ้นมาทำประตูเองครับทำให้อาร์เซนอลขึ้นนำ1-0นะครับแล้วก็เป็นประตูแรกนะครับหลังจากที่เขาบาดเจ็บไปยาวนานเลยนะครับจริงๆก่อนบาดเจ็บเนี่ยก็ไม่ได้ทำประตูมาสักพักนะครับเมื่อนับรวมแล้วเนี่ยเกือบ5 เดือนเลยนะครับที่กาเบรียลเชซุสไม่ได้ยิงให้อาร์เซนอลครับแล้ววันนี้ทำได้แล้วในลูกจุดโทษนั่นเองครับหลังจากนั้นครับอาร์เซนอลก็เรียกได้ว่าครองเกมได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยนะครับและมาด้วยประตูที่ 2 ในช่วงครึ่งเวลาหลังครับต้นครึ่งแรกครับเบนจามินไว้ครับยิงบอลสวยงามจริงๆนะครับเป็นการจ่ายของกราเบรียลมาร์ติเนลลี่ครับเปิดตบมาจากซ้ายมาขวานะครับแล้วก็ เบนไวท์ก็ยิงตุ้มจ่อๆเข้าไปตรงนั้นเลยนะครับเรียกได้ว่าหมดสิทธิ์ที่มาติยาจะเซฟได้เลยนะครับหลังจากนั้นนาทีที่ 55 ครับกาเบรียลเชซุสยิงประตูที่ 2 ของตัวเองครับเป็นการเข้าทำของเขาเองเลยนะครับได้บอลมาแล้วก็จ่ายไปให้ทอสซาเล่นกับทอสซาครับทอสซาก็เลี้ยงหลบไป 1 2 3 แล้วก็จ่ายตบกลับมากาเบรียลเชซุสวิ่งมาตรงจุดนั้นพบตรงนั้นแล้วก็ซัดตุ้มเข้าไปเป็นประตูครับทำให้อาร์เซนอลขึ้นนำ3-0อะไรอะไรก็เป็นทางอาร์เซนอลหมดแล้วครับเรียกว่าคุมเกมได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดทั้งการครองบอลทั้งโอกาสเข้าทำนะครับแล้วก็ ต่างๆนานาสถิติที่ถือว่าเป็นอาร์เซนอลณเวลานั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ 3-0 ครับหลังจากนั้นครับคิลเลอร์บีครับบูกโยซาก้าลงมาแทนที่กาเบรียลเชซุสนะครับแหมเรียกว่าอดลุ้นแฮตทริกนะครับแล้วก็รวมไปถึงจอร์จินโญ่ครับลงมาแทนพี่หมึกของเรานะครับโทมัสปาเต้ครับมีอีก 2-3 ตัวที่เปลี่ยนตัวลงมาในสนามนะครับเคเรนเทนี่ฟาบิโอ วิเอราแล้วก็เอมิลสมิธโรก็ได้ลงมาสนามในเกมนี้ด้วยนะครับแต่ว่าก่อนจะไปปิดเกมนะฮะหลังจากนั้นครับอาร์เซนอลที่บอกว่าครองเกมได้อย่างเหนียวแน่นนะครับมาโดนทางด้านของลีดยิงประตูตีไข่แตกครับจากคริสเซนเซนครับเรียกว่าเป็นจังหวะสมกึกสมกักอะไรก็ไม่รู้ของเรานะครับตอนแรกเนี่ยบอลมันจะเซฟได้โดยกรนิชชาก้าอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามาเข้าทางคริสเซนเซนนะครับยิงไปฉลับกองหลังเราอีกไปฉลับโอลิเซโนซินเชนโกครับทำให้บอลมันเปลี่ยนทางครับแล้วก็แรมสเดลก็ปัดได้แล้วนะฮะแต่มันปัดไม่พ้นนะฮะสุดท้ายเป็นประตูตีไข่แตกของลีดครับแต่ว่าตีไข่แตกได้ไม่นานครับอาร์เซนอลก็มาได้ประตูปิดกล่องจากกรานิตชาก้าครับเป็นการเปิดบอลโดยโอเดกาดนะครับโอเดกาดเปิดบอลสวยมากครับเปิดตบเข้ามาด้านในครับแล้วก็กรานิตชาก้าขอบอลตรงนั้นเลยครับโบกมือเหยียวๆเรียกเลยบอกเปิดมาเลยลูกเพ่นะฮะพอเปิดมาเสร็จปั๊บกรานิตชาก้ามงเดียวๆโป้งนะฮะมาเดียหมดสิทธิ์เซฟจริงๆครับเป็นประตูปิดกล่องครับ4-1แล้วก็พร้อมกับท่าดีใจถึงลูกสาวของเขานั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกใช้ได้เลยนะครับแล้วก็เป็นเกมที่มี แฟนบอลไปเต็มสนามนะครับแล้วก็แฟนที่ชาวไทยก็ มาเต็มความจุของร้านที่เราจัดด้วยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมเอาบรรยากาศที่ดูเล็กน้อยก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่มาในวันนั้นนะครับช่วยคอมเมนต์บอกให้เราในโพสต์นี้หน่อยนะครับว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็มีความสนุกสนานอย่างไรนะครับก็ในอินฟลูเอนเซอร์ฝั่งอาร์เซนอลก็มากันเพียบเลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นพ่อป๋องนะฮะมาพากบอลด้วยนะครับแล้วก็มี น้องก๊อตกุนเนอร์มีน้องนัทนะครับน้องนัทอาร์เซนอลสยามนะครับแล้วก็มี ทาง น้องต้องน้องดิ๊กนะครับดิ๊กนี่ทำเพจ Understat ด้วยแล้วก็ทำกับ Arsenal Thailand ด้วยนะครับเช่นเดียวกับน้องต้องนะแล้วก็รวมไปถึงอีกหลายต่อหลายคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจ Arsenal ขี้โมนะครับอันนี้มาช่วยร่วมสนุกในเกมกันด้วยนะครับขึ้นมาวิเคราะห์ต่างๆนานากันด้วยนะครับแล้วก็มีน้องโจ้เต็มข้อด้วยมาแรปให้ด้วยนะฮะเดี๋ยวไปติดตามเพลงของน้องโจ้ได้ที่ช่องเต็มข้อนะแล้วก็มีพี่ม่อนเสือเตี้ยด้วยนะครับมาพูดคุยวิเคราะห์ก่อนเกมนะครับแล้วก็มีเพจเยอะจริงๆเดี๋ยวผมไล่พยายามจะไล่ให้หมดนะมี Arsenal Hardcore นะครับมี ติตี้กูเนอร์มีน้องแพลวกูเนอร์นะครับมี Artwork นะครับมีใครอีกมีทีมอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น น้องเลเซอร์เบนซ์นะครับก็มาร่วมแจมงานนี้ด้วยนะครับมีน้องโอปอก็มาด้วยนะครับแล้วก็มีน้องแนทดูบอลกับแนทนะครับมี Top 4 Thailand ก็แวะมาด้วย Football Story ก็แวะมาด้วยลุงหนวดซัดแหลกนะครับก็แวะมาด้วยนะครับแต่ก็ถือว่ามากันหลากหลายท่านเลยทีเดียวเชียวนะครับแล้วก็ผมเห็นมีน้องเนทมาด้วยแล้วก็สาวๆจาก Gunner Girl Thailand GG นะครับก็มาด้วยเหมือนกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่แวะเวียนมาสร้าง เรียกว่าความอบอุ่นให้กับแฟนบอลเรานะครับแล้วก็ได้ถ่ายรูปอะไรกันเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ถ้าตกใครหรือว่าชวนใครไปแล้วยังไม่ได้มาด้วยกันคราวหน้ามาด้วยกันนะครับหรือถ้าผมตกเพจไหนไปเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ดูคลิปอยู่เป็นแฟนอาร์เซนอลอาจจะตามหลายเพจตามมากกว่าผมนะครับก็ฝากแท็กให้ผมหน่อยว่าเอ้ยมีเพจนี้อีกนะมีกลุ่มนี้อีกนะมีก้อนนี้อีกนะมีช่องนี้อีกนะครับผมอยากจะชวนทุกคนจริงๆนะครับเปิดรับนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับอยากให้มารวมแสดงพลังความเป็นแฟนอาร์เซนอลด้วยกันหน่อยนะครับมาเป็นกันเนอร์ในประเทศไทยกันหน่อยนะครับก็จะได้มีครอบครัวที่อบอุ่นอีกหนึ่งครอบครัวแล้วกันนะฮะมีใครยังไม่ได้ไปติดตาม hub ของเราก็คือ Arsenal Thailand นะครับ ฝากไปติดตามด้วยนะครับจะมีกิจกรรมดีๆต่างๆนานาจะได้มาแชร์กันตรงนั้นนะครับเดี๋ยววันที่ 29 เมษายนนะครับน้องนัทอาร์เซนอลสยามจะเป็นเจ้าภาพบ้างนะครับจะไปจัดงานที่ร้าน Hop and Hope นะครับที่ลาดพร้าวนะครับมาดูบทสัมภาษณ์หลังเกมกันหน่อยครับมิเกลอาร์เตต้าให้สัมภาษณ์ไว้หลากหลายประเด็นเลยนะครับคือก่อนเกมเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้เล่นกับลิเวอร์พูลก่อนครับแล้วก็ชนะไปด้วยสกอร์ 4-1 ซึ่งก็ถือว่าเป็นสกอร์ที่ท่วมท้นเลยนะครับเกมที่มันสูสีคู่คี่แบบนี้แล้วซิตี้ทำได้แบบนี้เนี่ยแหมนักข่าวก็ถามแบบว่าจี้นิดนึงว่าเอ้ย มีหวั่นบ้างไหม มีเสียวๆบ้างไหมซิตี้เขาจี้ตูดมาแบบนี้ครับนะก็มิเกลอาร์เตต้าบอกว่า เรารู้ว่ามันคือเกมใหญ่ครับเกมลิเวอร์พูลกับซิตี้มันเป็นเกมใหญ่นะครับแต่ว่าเราก็ต้องดูในรายละเอียดของมันในบางส่วนด้วยครับแต่ว่าผมไม่สนใจครับเรามาที่นี่เรามาที่เอมิเรตสเตเดียมแห่งนี้เราโฟกัสในเกมที่เราจะเจอกับลีดส์ครับนะเราโฟกัสกับตัวเรานะครับแล้วก็สิ่งที่เราสามารถที่จะทำได้ในฐานะทีมของเรานะครับ แล้วนักข่าวก็ถามถึงประเด็นของกาเบรียล เชซุสนะครับที่สามารถทำประตูได้ในรอบหลายเดือนเลยนะครับเขาก็ให้สัมภาษณ์น่าสนใจนะครับบอกว่าผมมีความสุขมากครับที่กาเบรียล เชซุสเนี่ยสามารถกลับมาทำประตูได้จากการทำงานอย่างหนักของเขาในสนามซ้อมครับที่ช่วยเหลือต่างๆนานาเนี่ยทำงานกันหนักมาตลอด 5 เดือนครับและสุดท้ายนี่คือรางวัลที่พวกเขาควรจะได้รับครับ พูดถึงการเสียประตูนะครับของอารอนแรมสเดลหน่อยนะครับว่าไม่สามารถเก็บ clean sheet ได้ครับก็อาร์เตต้าบอกว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายครับมันเป็นสิ่งที่เราต้องการสร้างมาตรฐานให้กับตัวเราเองนะครับเราป้องกันในกรอบเขตโทษเราควรจะป้องกันในกรอบเขตโทษให้ดีกว่านี้นะครับและผลต่างประตูได้เสียเนี่ยมันสำคัญครับสุดท้ายเนี่ยอาจจะต้องไปวัดกันถึงตรงผลต่างประตูได้เสียเลยก็เป็นได้ครับ มาดูสัมภาษณ์หลังเกมของ Man of the Match ในเกมนี้ครับกาเบรียล เชซุสครับหลังจากที่ไม่ได้ยิงมาอย่างยาวนานนะครับกาเบรียล เชซุสบอกว่าทุกคนกำลังเล่นได้อย่างดีครับมันง่ายมากกับการกลับมาครับและสิ่งสำคัญที่สุดก็คือทุกๆคนนะครับก็สามารถที่จะร่วมเล่นกันได้อย่างเข้าขาแล้วก็ลงตัวทันทีครับคือเขาหายหน้าหายตาไปนานนะครับแล้วเขาก็เหมือนพอกลับมากับทีมปั๊บเนี่ยทีมเล่นดีอยู่แล้วเขาก็สามารถผสมผสานกับความลงตัวตรงนี้ได้ทันทีเลยนะครับ
เรียนแฟนปืนที่รักทุกท่านครับเรามีนัดพิเศษครับไปยกพลเชียร์ทีมรักดูบอลถึงประเทศอังกฤษครับกับ2แมตช์สำคัญตัดสินแชมป์ฤดูกาลนี้เกมแรกครับเป็นเกมไปเยือนเอติฮัดสเตเดียมครับอาร์เซนอลพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับต้องบอกแบบนี้เลยครับว่าเป็นคู่แข่งในฤดูกาลนี้โดยตรงของเราเลยครับและเกมที่2ครับอาร์เซนอลเปิดบ้านเจอกับเชลซีทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับเราจะมาร่วมร้องเพลงให้กระหึ่มลอนดอนเหนือครับและทริปนี้ครับเรียวแฟนจัดให้แบบหนักๆเลยนะครับนอกจากจะไปดู2เกมสำคัญแล้วนะครับคุณจะได้ท่องเที่ยวประเทศอังกฤษทั้งลอนดอนและก็เมืองแมนเชสเตอร์ทัวร์4สนามชั้นนำของพรีเมียร์ลีกอังกฤษและพิเศษนะฮะแน่นอนว่าต้องมีเอมิเรตสเตเดียมด้วยครับ พักดีกินดีอยู่ดีทุกมื้อครับบินด้วยสายการบินเอมิเรตแล้วก็นอนโรงแรม4ดาวมีรถรับส่งตลอดทั้งทริปและที่สำคัญมีผู้ดูแลมีมักคุเทศเป็นแฟนอาร์เซนอลตัวยงด้วยครับสนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @realfan789 และที่ call center 064-535-6225 ครับ
มากันต่ออีกสักนิดนึงก็แล้วกันนะครับวันก่อนผมนั่งไล่อ่านพวกคอมเมนต์ต่างๆนานาครับมีคนแนะนำว่าเอ้ยหลังเกมเนี่ยให้เติมพวก ตัดคะแนนหน่อยนะครับนะว่าแต่ละคนเนี่ยผล การเล่นเป็นยังไงอะไรยังไงกันบ้างนะครับเผื่อใครไม่ได้ดูเต็มเกมนะครับจะได้พอได้เห็นบรรยากาศนะครับว่าแล้วก็ลุยกันเลยแล้วกันครับเป็นการตัดคะแนนโดยเก่งเองนะครับมนชัยตัดเองนะครับไม่ได้เป็น สื่อสำนักต่างๆนานานะครับเพราะผมเชื่อสายตาผมก็แล้วกัน <laughs> ก็คือจริงๆสื่ออื่นเขาก็มีทำนะฮะแต่ละสื่อเขาก็ทำของเขาเองนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ช่องของเราคุยกันเนอร์สเราก็ทำของเราเองก็แล้วกันนะครับเริ่มจากผู้รักษาประตูก่อนครับอารอนแรมสเดลครับวันนี้เนี่ยผมให้ไป8คะแนนเลยครับเต็ม10นะคะแนนเต็ม10นะผมให้8คะแนนเลยครับแรมสเดลยอดเยี่ยมจริงๆครับ 3-4 จังหวะแรกๆนะครับที่เราโดนลีดยูไนเต็ดเนี่ยขึ้นมาชุดแรกๆเนี่ยผมพูดจริงๆนะทุกจังหวะเนี่ยที่แรมสเดลเซฟเนี่ยมันเป็นประตูได้หมดเลยนะครับและถ้าเป็นประตูก็ไม่ใช่เรื่องแปลกด้วยและจะไม่ใช่ความผิดของแรมสเดลด้วยนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยแรมสเดลสามารถหยุดมันเอาไว้ได้ทำให้ทีมได้ไปต่อครับคือถ้าโดนก่อนเนี่ยผมเชื่อว่าแป้วแน่ครับผมเชื่อว่ามีเป๋แน่นะครับอาจจะรวนได้นะครับเหมือนเกมบอร์นมัธที่เราโดนนำไปก่อน 2-0 นะครับแล้วนำเร็วด้วย มันอาจจะทำให้เกมเนี่ยมันอึดอัดไปมากกว่านี้นะครับเพราะช่วงต้นที่ยังไม่นำมันอึดอัดมากครับแรมสเดลถือสำคัญมากจริงๆนะครับ กองหลัง4คนครับผมเริ่มต้นที่เบนจามินไว้ครับวันนี้มีสกอร์ด้วยนะครับแล้วก็มีอาการบาดเจ็บตอนช่วงวอร์มด้วยแต่ว่าสุดท้ายอยากลงครับเด็กมันสู้ใจมันสู้ครับเมื่อใจสู้แบบนี้มันต้องให้คะแนนสูงหน่อยครับผมให้9เต็ม10เลยครับทำประตูเองได้ด้วยนะครับแล้วขึ้นมาเติมเกมได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับช่วย support เลนโดทอสซาได้ดีแล้วก็ช่วยตัดเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมมีจังหวะแบบไขว้สกัดบอลด้วยนะฮะก็ถือว่าไม่ธรรมดาสำหรับกองหลังทีมชาติอังกฤษรายนี้ครับ แบ็กซ้ายครับอเล็กซานเดอร์ซินเชนโก้ครับวันนี้ถือว่าความชั่วไม่มีความดีไม่ปรากฏนะครับก็เอาไปสัก7คะแนนก็แล้วกันนะฮะมี จังหวะเกือบจะเซฟได้ตอนเสียประตูนะครับบอลไปฉลับหลังก็นิดนึงนะฮะถ้าเซฟได้ก็อาจจะให้ไป8ไป9เลยแต่ว่ามันไม่ได้ปั๊บก็ต้องลดคะแนนนิดนึงนะครับเหลือ7คะแนนครับถือว่ามีความ ดีอย่างสม่ำเสมอกันละกันนะครับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับร็อบโฮลดิ้งครับกับทางด้านของกาเบรียลมาเกเยสครับผมให้คะแนนเท่ากันเลยก็คือ7คะแนนเหมือนกันครับทั้งคู่นี้มีจังหวะสกัดที่เรียกว่าได้ยอดเยี่ยมนะครับแต่ก็มีจังหวะผิดพลาดด้วยเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะในช่วงต้นเกมเนี่ยมีเสียจังหวะทำให้โดน แนวรุกของลีดส์เนี่ยบุกเข้ามายิงถึงหน้าบ้านได้หลายครั้งนะครับถือว่ายังมีจุดที่ต้องปรับปรุงยังมีความเชื่อมโยงบางอย่างที่ต้องไป synchronize กันให้ดีกว่านี้ครับมาถึงกองกลางครับโทมัสปาเต้ครับแนวรับในแดนกลางของเราผมให้8เต็ม10ครับพี่หมึกดีเหลือเกินครับพี่หมึกสามารถที่จะโฮบอลอยู่กับเขาได้ตลอดเวลาครับไม่ว่าลีดจะขึ้นมาชุดไหนอย่างไรเนี่ยกลองได้อย่างดีเลยนะครับเรียกว่าสามารถที่จะสกัดบอลแล้วก็ออกบอลให้เพื่อนเล่นได้อย่างง่ายดายครับพี่หมึกเอาไป8เต็ม10ครับเกรนิตชาก้าครับอีกหนึ่งคนที่สามารถทำประตูได้ในเกมนี้เขามีความมุ่งมั่นมากครับเกมรับก็ดีเกมรุกตอนนี้ก็ถือว่าดีมากๆแล้วนะครับผมให้9เต็ม10ครับกัปตันของเราครับมาตินโอเดกาดครับวันนี้มีความมุ่งมั่นมากๆครับแต่ว่าช่วงแรกเนี่ยต้องยอมรับว่าหายไปจากเกมเลยครับช่วงที่ยังไม่ได้ประตูขึ้นนำนะครับเพราะฉะนั้นเอาไป8เต็ม10ครับมาถึงแนวรุกของเราบ้างครับมาเริ่มจากปีกขวาก่อนเลยครับเลียนโดทอสซาครับทอสซาวันนี้เนี่ย ถูกปรับตำแหน่งครับมาเล่นในตำแหน่งปีกขวาซึ่งเป็นครั้งแรกของเขากับตำแหน่งนี้ในการลงสตาร์ท11เพื่อนตัวจริงให้อาร์เซนอลเลยนะจริงทอสซาลงเล่นได้หลากหลายตำแหน่งอยู่แล้วนะครับนี่ไม่ใช่การฝืนธรรมชาติเขานะครับแต่โอเคมันอาจจะไม่ใช่ตำแหน่งที่ดีที่สุดก็ยังคงวูบวาบครับยังคงสร้างความปั่นป่วนให้แนวรับของลีดยูไนเต็ดได้เป็นอย่างดีครับเพราะฉะนั้นเอาไป8เต็ม10เลยครับ มาที่ปีกซ้ายของเราบ้างนะครับกาเบรียลมาติเนลลี่ครับแหมเมื่อทอสซาได้8แล้วมาร์ตี้จะได้ต่ำกว่านั้นได้ไงนะฮะก็เอาไป8เต็ม10เหมือนกันขาดแค่สกอร์เลยครับวันนี้มีแอสซิสต์เหมือนเขาด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่สามารถทำประตูได้นะครับเลี้ยงฝ่ากินตัวได้หลายคนเลยนะครับเกมนี้ถือว่ามาร์ตี้มาดีจริงๆครับและถึง Man of the Match ของเรานะครับก็นั่นคือกาเบรียลเชซุสนั่นเองนะครับถือว่าวันนี้เนี่ยสมบูรณ์แบบไปเลยนะครับลงมาช่วยเกมรับในช่วงต้นเกมหลากหลายครั้งเลยช่วงที่เราโดนบุกหนักๆเนี่ยไอ้กาเบรียลเชซุสเนี่ยมันมาแย่งบอลเลยนะมันมาล้วงบอลจากนอกกรอบเขตโทษนะครับแล้วก็เพื่อทำดันขึ้นไปแล้วก็ไปทำประตูนะครับแล้วก็มีส่วนร่วมกับเกมในหลากหลายมิติเลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่รู้จะไปหักอะไรเลยครับจริงๆอยากให้มิเกล อาร์เตต้าให้โอกาสลงเล่นเต็มเกมด้วยซ้ำไปเพื่อลุ้นแฮตทริกนะครับแต่ว่าสุดท้ายมันไม่เกิดขึ้นก็ยิงได้แค่2ลูกในเกมนี้10เต็ม10ครับสำหรับ Man of the Match คนนี้กาเบรียลเชซุสครับและนี่ก็คือการตัดเกรดนะครับของผมเองนะครับทุกคนลองช่วยกันตัดเกรดหน่อยแล้วกันนะครับคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์บอกพวกเรานะครับแล้วรวมไปถึงประตูต่างๆที่เกิดขึ้นในเกมนี้ด้วยนะครับถ้าชอบประตูไหนชอบแอสซิสต์ไหนชอบลีลาของใครก็ลองบอกพวกเราหน่อยก็แล้วกันนะครับแล้วก็ติดตามพวกเราครบทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นั่นเองนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วครับเจอกันใหม่ที่คราวหน้าสวัสดีนะครับ